วันนี้เรามาเรียนรู้ความรู้เรื่องกาแฟกันค่ะ
ได้เลยครับ
โดยคุณต้นนะคะคุณต้นน่ะเป็นเจ้าของคาเฟ่ที่ชื่อว่า
ครับ
Lilou and Laliart แล้ววันนี้เนี่ยเนื่องจากว่าคุณต้นน่ะเขาเป็นคนที่คั่วแล้วก็บดเมล็ดกาแฟเอง
อืม
เราก็เลยอยากจะมาขอความรู้ค่ะเกี่ยวกับเรื่องกาแฟ เพราะว่า
ได้เลยครับ
โดยปกติอ่ะเป็นคนชอบกินกาแฟอยู่แล้ว ชอบดื่มกาแฟแต่ไม่ได้มีความรู้อะไรเยอะแยะมากมายก็เลยมาขอความรู้ดีกว่านะคะ
ถ้าเราจะเรียกว่าเราจะได้รู้รสรู้จักกาแฟมากขึ้นดีกว่า
อ๋อ
เราจะต้องทำยังไงบ้างเนาะสิ่งที่เราจะมา
โอเค ได้ค่ะ
test กันวันนี้ก็คือเป็นเรื่องของการ cupping cupping ก็คือมันเป็นการชิมรสชาติกาแฟนะครับ
อื ม
มันเป็นการคล้ายๆกับว่าเราฝึก sensory ของเราในการชิมรสชาติ
อ๋อก็คือรสชาติกลิ่น
ใช่ ทั้งกลิ่นแล้วก็รส
อืม
ทีนี้เนี่ยการ cupping เนี่ยเราทำแบบง่ายๆก็ได้ ถ้าใครที่เปิดร้านกาแฟอยู่แล้วเนี่ยคิดว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ควรทำอยู่แล้วครับเป็นเป็น
ค่ะ ค่ะ
basic ของของบาริสต้าอ่าเพราะฉะนั้นคุณไม่ใช่บาริสต้าก็ทำได้
อ๋อ แล้ววันนี้เรา test กันสามตัวใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ่าโอเค
พื้นฐานในการ cupping เนี่ยเราควรมีกาแฟที่หลากหลายหน่อย เพราะว่าเวลาเราชิมปุ๊บเนี่ยเนื่องด้วยเรามองไม่เห็นว่าสมมุติว่าเราการ cupping เนี่ยเราจะไม่เรียกว่าจะไม่โชว์
ค่ะ
description อะไรเยอะมาก แต่ว่าจะบอกแค่ว่าโอเค อันนี้อาจจะเป็น sample A B C อะไรอย่างเงี้ยครับ
เป็นเหมือน blind test ใช่ไหมคะแบบว่าไม่ไม่ให้รู้ก่อนไม่งั้นเดี๋ยวจะเกิด
ใช่ใช่
bias
ใช่ถูกต้องเลยครับใช่ใช่ครับเราก็จะแบบต้องคิดว่าตัวนี้น่าจะเป็นแบบนี้ไปเลยหรือว่าพอเรารู้จักชื่อแหล่งปุ๊บเนี่ยหรือว่า
จะเกิดแบบว่าอคติเนาะอืม อืม
โปรไฟล์ต่างๆปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้เราเหมือนกับคิดไปจินตนาการต่อว่ามันจะต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วการ
อ่า
cupping เนี่ยมันเหมือนกับเมื่อกาแฟเข้ามาโชว์อยู่ในแก้วโดยที่เราไม่รู้ข้อมูลอะไรเนี่ยเราสามารถที่จะใช้ sensory ของเราในการที่จะเรียกว่าสามารถ identify ได้ว่าตัวนี้ เป็นกาแฟแบบ process อะไร taste note แบบไหน แล้วก็คั่วระดับไหน
อืม
อันนี้คือสามารถที่จะ มันมันอาจจะลึกกว่าคนทานกาแฟแบบปกติทั่วไปเนาะแต่ว่ามันเป็นความรู้ที่สามารถที่จะไปเชื่อมโยงกับสิ่งต่างๆได้เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
อย่างเช่นว่าสมมติเราได้กาแฟหรือว่าเราต้องการชอบกาแฟแบบโทนเข้ม เราก็จะได้เป็น
อืม
guideline ในการเลือกกาแฟอนาคตต่อไป หรือเราชอบกาแฟโทนผลไม้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะได้ดูหลากหลาย ตั้งแต่กายภาพของเมล็ดกาแฟรวมถึงกลิ่นรวมถึง
อืม
taste note ด้วยนะครับ
ค่ะโอเค
โอเค
มาเริ่มกันเลยไม่เคยทำอะไรอย่างนี้มาก่อนเลยดีใจมาก
ครับ โอเค
โอเค
ถ้าถ้า
เริ่มที่อะไรฮะ
ครับเริ่มต้นก่อนที่เราจะทำอะไรก็ตามเราเราลองดู
ดูเมล็ด
ผิวก่อนกายภาพภายนอกอันนี้คือเป็นเรื่อง
อ่า
basic ที่เราที่เราสามารถที่จะมองเห็นความแตกต่างได้นะครับ
อืม อันนี้เม็ดใหญ่
อ่า
อันนี้เม็ดเล็กอันนี้เม็ดกลาง
อ่า ครับอ่าใช่ใช่ใช่
มันต่างดูอย่างนี้ได้ไหมคะ
ขนาด อันนี้ใช่เป็นหนึ่งในข้อมูลครับแล้วก็เรื่องสี
ได้ค่ะอ๋อ อื
อ่าเรื่องสีความสม่ำเสมอแต่จริงๆแล้วรายละเอียดพวกนี้
ม
detail ต่างๆเนี่ยมันเป็นรายละเอียดเล็กน้อยที่ทำให้เราสามารถที่จะย้อนกลับไปได้ว่ากาแฟแต่ละตัวเนี่ย process แบบไหนแล้วก็คั่วมาแบบไหนแล้วก็เหมาะสมกับการไปชงแบบไหนด้วย
อืม ได้เลยค่ะ
ครับโอเค
ดูเสร็จแล้วปุ๊บดมไหมฮะ
ครับ ดมก่อนได้ครับผมอืม
ดมเลยนะ อืม
ได้กลิ่นไหมครับ
อันนี้เหมือนเหมือนมีกลิ่นผลไม้หรือคิดไปเอง
อ่าโอเค
อืม
ฮะเป็นยังไงบ้างครับ
พอดมแล้ว ดมไม่ค่อยรู้เรื่องเลยค่ะ
<laughs> ตัวกาแฟเนี่ยมันจะไม่มีกลิ่นชัดเจนมากเมื่อเรายังไม่บดกาแฟ
อ๋อมีหน้า
พอเราบดปุ๊บเนี่ยกลิ่นมันจะพุ่งออกมามันจะชัดเจนมากเพราะว่า
อืม มีหน้าเมื่อกี้
กลิ่น
คิดอยู่เหมือนกันว่าจมูกเราบอดหรือเปล่า
อ่า
<laughs> จมูกเราไม่ดีหรือเปล่า
<laughs> กลิ่นอาจจะอยู่ในเมล็ดกาแฟอยู่ข้างในนะครับแล้วก็จะมีแก๊สด้วยอ่ะ
อ่าต้องคั่ว อ่าไม่ใช่อันนี้คือคั่วแล้ว
คั่วแล้วครับอันนี้คั่วแล้วครับ
โอเคก็คือบดต้องมาบดใหม่
ใช่เราจะบดกาแฟ
อันนี้เราก็จะมีเครื่องบดนะคะ
ครับถ้าเราจะเราจะ cupping กาแฟ
อ่าฮะ
ในไซส์ถ้วย หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร อย่างเงี้ยครับเราใช้กาแฟอยู่ที่แปดจุดสองห้า
ค่ะ กี่กรัมฮะ
ครับ
แปดจุดสองห้ากรัม
ใช่ครับผม
โอเค
ครับ
อุ้ย อุปกรณ์แบบนี้ซื้อที่ไหนคะเนี่ย
มีจำหน่ายนะครับ
มีจำหน่ายที่นี่ขายไหมคะ
ที่นี่ไม่ได้ขายนะครับผม
ที่นี่ไม่ได้ขายเนี่ยมันจะมีแก้วที่แบบว่า
ขายเมล็ดกาแฟครับ
อ๋อแต่ขายเมล็ดกาแฟใช่ไหมคะมาสามารถไปซื้อได้นะคะที่ร้าน
ใช่ใช่ครับ ใช่
Lilou and
Laliart ครับ
Laliart นะคะ
ตรงเนี้ยตอนที่เป็นเมล็ดเนี่ยแทบไม่มีกลิ่นเลย
โอ้ หอมจริงๆ จริง
ไม่มีกลิ่นแบบกลิ่นน้อยมากคือจริงๆถ้าถ้าไม่ได้อยู่ในห้องแบบแบบลมแรงอย่างเงี้ยก็จะจะได้กลิ่นชัดกว่านี้ครับแต่ว่าเผอิญว่าแบบลมมันมาตีนิดนึงเนาะมันก็จะเบาทำให้กลิ่นฟุ้งเนาะ
หอมมากเลยค่ะ อืม หอมค่ะ เราต้องหมุนเราจะรู้ได้ไงว่ามันต้องหยุดเมื่อมันมันเงียบไปแล้วใช่ไหมคะอ๋อมันโฟลโอเคมันโฟลนี้เลย
ใช่ครับแบบแบบนี้ครับมัน flow อย่างเงี้ยครับ อันนี้อ่าเป็นเม็ดที่สองครับแตกต่างไหมครับ
อ่าดม อืมแตกต่างค่ะ
อืมเป็นยังไงบ้างครับ
อันเนี้ยเอ่อเหมือนช็อกโกแลตคาราเมล
ครับ อืม
ถั่วๆกว่าเวลาเราบดไว้อะค่ะเราต้องใช้ภายในกี่นาทีกี่อะไรไหมคะ
เอาไว้ดีกว่า อ่าไม่สามารถที่จะเป็นแบบเป็นนาทีได้หรอกครับแต่ว่า
อ๋อค่ะ
เราคิดว่าแบบมันเป็นกลิ่นอะอโรมามันจะไปสลายแบบอย่างรวดเร็วอะครับถ้าเกิดว่าเราเราบดแล้วก็ทิ้งเอาไว้อย่างเงี้ยเพราะว่ามันจะมีแก๊สด้วยอ่าฮะเวลาเราลงน้ำร้อนเข้าไปเนี่ยเราจะเห็นว่ากาแฟมันฟูขึ้น
อ่าเครมมา
ฟูขึ้นพองขึ้นอ่ามันไม่ไม่ใช่ครีมมากครับแต่ว่ามันจะเป็นเหมือนกับเป็น
ไม่ใช่เครมมาใช่ไหม
bubble ที่แบบเกิดขึ้นเกิดขึ้นจากว่าความร้อนในน้ำร้อนเนี่ยเขา extract แก๊สมีผลกับแก๊สทีนี้มันก็เลยฟูขึ้นพองขึ้นถ้าเกิดว่าแก๊สตัวนี้มันมันหายไปอ่ะเวลาลงน้ำร้อนปุ๊บมันก็จะนิ่งๆซึมๆหน่อยเหมือนกาแฟที่แบบว่าเหมือนมันหมดไปแล้วอ่ะ
อื ม อ๋อมีหน้าล่ะ
กาแฟที่เก่าเนี่ยมันจะแบบมันจะไม่มีแก๊สตรงนี้เพราะว่าแก๊สมันหายไปแล้ว
อ่าใช่ใช่มันหายไปแล้วเพราะมันอยู่แบบมันนานแล้ว
ใช่ ช่วงนี้เราจะกด timer รอไว้ครับเราจะให้เขา run ไปเลยครับผม ทีนี้นะประมาณนาทีที่สี่ครับผมเราก็จะเริ่มชิม
อืม
เนื่องจากว่ากาแฟเนี่ยอุณหภูมิจากร้อยองศาปุ๊บเนี่ยเราต้มเดือดปุ๊บเราก็เอาลงเขาได้เลย
อ๋อ
ทีนี้เนี่ยเราจะ
โอเค
cupping เนี่ยมันจะมีเรื่องของการควบคุมปัจจัย
อือฮึ
เพื่อให้มัน stable ใกล้เคียงกันได้ผลวัดค่าได้ใกล้เคียงกันคือเราจะลงปริมาณกาแฟเท่ากันบดเบอร์เดียวกัน
มาเดียวกัน
น้ำร้อนก็อุณหภูมิอาจจะใกล้เคียงกันมากที่สุดแล้วก็ให้เขา
ค่ะ
run ไปพร้อมกัน โดยที่เราจะไม่ชงกาแฟแบบด้วยวิธีต่างๆ
อืม
เพราะว่าเราจะอยากจะชิมรสชาติ pure กาแฟ
อืม
แท้ๆครับใช่ช่วง สี่ นาทีเนี่ยคือช่วงที่อุณหภูมิ drop ลงมาละ อยู่ในช่วงประมาณหกสิบ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ กว่าๆก็สามารถที่จะเริ่มชิมได้ละไม่งั้นอุณหภูมิจะร้อนเกินไปครับ
อืม
ถ้าในช่วงนี้ถ้าเป็นบาริสต้าก็จะเริ่มมองถึงแบบความแบบเปลี่ยนแปลงของแต่ละช่วง
อืม
เวลาลงน้ำปุ๊บเนี่ยก็จะมีความเปลี่ยนแปลงของแบบอย่างเช่นสังเกตว่าจะมีแบบผิวลอยบ้าง
อืม
ผิวจมบ้าง
ใช
อัน่นี้ก็จะมีผลแล้วก็เมื่อครบประมาณ สี่ นาทีปุ๊บเราจะเบรกเขาครับเบรก crust ด้านบน
อื
ด้านผิวหน้า
ม
พอเบรกผิวหน้าปุ๊บกลิ่นเขาจะพุ่งขึ้นมา ทีนี้เราก็จะดมกลิ่นทุบปุ๊บ
อ๋อ แล้วไอ้จมจมกับลอยอะค่ะมันต่างกันยังไงคะน้ำมันหรือว่าอะไร
ครับ มันมี มันมีส่วนของการคั่วที่แตกต่างกันเลเวลที่แตกต่างกันพอคั่วแตกต่างกันปุ๊บมันก็จะเอฟเฟกกับแบบนี้ครับ
อ๋อ
เรียกว่าไอตัวไอตัวนี้มันจะให้บาริสต้าสามารถสังเกตได้ แต่ว่าเรื่องของ defect ต่างๆ
อืม
ในกาแฟเนี่ยมันก็จะโชว์ตั้งแต่กลิ่นตั้งแต่รสชาติ
เนาะ
เดี๋ยวเราพอเราชิมปุ๊บเนี่ยเราจะได้รับรู้รสแปลกๆว่าเอออันนี้มันมีไหมถ้าไม่มีแสดงว่ากาแฟ
อืม
process มาค่อนข้างดี
อ๋อ
ทีนี้เราจะเริ่มชิมได้แล้วครับ
นะฮะแล้วทำไงต่อ
ถ้าเป็นบาริสต้าก็จะแบบ
ค่ะ
ตักไปแล้วก็slurp พรูดเข้าไปครับ
คำว่า slurp คือทำอะไรฮะ
มันเป็นการสเปรย์กาแฟแบบรวดเร็ว
slurp อ๋อต้องทำไงฮะ
แล้วก็ ใช่
เนี่ย
อันนี้ ใช่ครับซึ่งปกติกลิ่นนะครับ มันจะรับรสจากจมูกใช่ไหมครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็จากลิ้นด้านหน้านะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราสเปรย์เข้าไปข้างหลังเนี่ย มันจะเหมือนกลิ่นมันจะเข้ามาเรียกว่าอโรมาทางข้างหลังแล้วก็
อืม
taste note มันจะเข้ามาผสมกัน ทีนี้มันจะทำให้กลิ่นมันเราเข้าใจแบบ flavor ได้แบบกว้างขึ้น
อ๋อ
คือปกติเราทานแค่นี้หรือว่าดมแค่นี้มันจะได้ประมาณหนึ่ง แต่ว่าถ้าเราทำแบบสเปรย์เข้าไปด้วย slurp เข้าไปอ่ะ มันจะแบบทำให้เรากลิ่นมันแบบอบอวลมากขึ้น
เหมือน อ๋อ
<laughs>
เดี๋ยวนะมันต้องไม่ให้เกินกี่นาทีฮะทำ
อ่าจริงๆแล้วเนี่ยกาแฟเนี่ยครับเวลาโดนน้ำร้อนเนี่ยมันจะมีเอฟเฟกต์ที่แบบแตกต่างกันไปในแต่ละช่วง
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงที่กาแฟร้อนเนี่ยจะให้รสชาติ taste note แตกต่างจากช่วงที่เขาเริ่ม drop เริ่มเย็น เวลาเราชิมอะครับเราจะชิมว่ากาแฟตัวนี้ให้ taste note โทนไหน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราชิมปุ๊บเราก็จะแบบ
อืม
remind ถึงว่าสิ่งที่เราเคยแบบเอ้ยลอง taste ลองชิมมาว่าเป็นอะไร กาแฟที่ที่เอามา สาม ตัวเนี่ยครับก็จะเป็นเอธิโอเปียก็จะเป็นโทนแบบพวกผลไม้โทนแบบเปรี้ยวหน่อย
อ่า อืม
berry tone อย่างตัวที่เป็นตัวกลางเนี่ยจะเป็นตัวฮอนดูรัส whisky mocha ตัวนี้เขาจะเอาไป
อื ม
age เมล็ดกาแฟที่ยังไม่คั่วครับเขาไป age อยู่ในถังบาเรลเพราะฉะนั้นมัน absorb กลิ่นพวกวานิลารัมเข้ามา
ค่ะ อ่า อ่าฮะโอเค
เพราะฉะนั้นกลิ่นมันจะชัดในแก้วแล้วก็เหมาะกับการที่ไม่คั่วอ่อนเท่าไหร่
อือฮึ
คือเขาจะมีความขมขมเหมือนขมแอลกอฮอล์ครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวโคลัมเบียแต่โคลัมเบียตัวนี้จะเป็นเหมือนแบบ
อืม
fruit party ก็คือแบบเป็นแบบคล้ายๆชาผลไม้อ่าเราก็จะเอากาแฟที่แตกต่างออกมาทีนี้เนี่ยเวลาเราชิมเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะเริ่มตั้งแต่แบบกาแฟแบบลงน้ำร้อนจนกระทั่งตอนนี้กาแฟเริ่มเย็นละ
ค่ะ อืม ค่ะ
อ่าพอเย็นปุ๊บเนี่ยกาแฟจะโชว์ความเป็น defect ของกาแฟออกมาชัดเจนครับอย่างเช่นว่าแบบพอเราชิมปุ๊บเนี่ยโอ้มันไม่เหมือนตอนร้อนเลยเริ่มแบบฝาดเฟื่อนแสดงว่ากาแฟตัวนี้อาจจะ
ค่ะ อ๋อ อ่าฮะ
peak ในช่วงแบบร้อนอะไรเงี้ยครับถ้าเกิดช่วงเย็นมันโชว์ความไม่อร่อยออกมาเนี่ยแสดงว่ากาแฟตัวนี้อาจจะมี defect ผสมอยู่ในกาแฟด้วย
อืม
อ่ามันอาจจะมี defect ได้หลากหลายอย่างเช่นอาจจะเป็นกลิ่นเหล็กบ้างกลิ่นแบบแอปเปิลเขียวที่แบบว่าทานแล้วไม่อร่อยอันนี้คือไม่จำเป็นต้องใช้ทักษะของบาริสต้าก็ได้เราชิมปกติเราก็รู้เออถ้าอันนี้ไม่อร่อยเนี่ยก็คือเออไม่อาจจะมี
อืม
defect ของกาแฟอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราซื้อกาแฟอะไรมาเนี่ยเราจะมาลอง cupping แบบนี้ก็ได้ที่บ้านเพราะว่ามันทำไม่ได้ยากอะไรอุปกรณ์เราก็สามารถไม่จำเป็นต้องมีแบบนี้ก็ได้
อือฮึ อืม
เราก็ใช้ถ้วยอะไรแต่ว่าเราคุมเรื่องของเวลาแล้วก็ของน้ำร้อนปริมาณให้เท่ากันปริมาณกาแฟให้เท่ากัน
ชิมเอง เวลาอือฮึ อื
ก็สามารถที่จะไปชิมรสที่บ้านได้ครับแล้วเราก็จะได้รู้ว่าอ่าอย่างกาแฟตัวนี้อาจจะไม่เหมาะกับเจอนม
ม
ถ้าเป็นกาแฟเปรี้ยวแบบนี้อ่าใช่ไหมครับเป็นโทนผลไม้อาจจะเหมาะกับพวกอเมริกาโน่พวกเอาไปทำ cold brew
อืม อ่าค่ะ ค่ะ กินเป็น อ่ากินคอบูเป็นเย็นเย็นกินสดชื่นอ่าใช่
แล้วก็ ใช่เย็นๆ สบายๆใส่น้ำส้มอะไรอย่างเงี้ยครับอ่าอย่างกาแฟตัวนี้อาจจะเหมาะกับอ่าโอเคทานอเมริกาโน่แบบร้อนได้
ค่ะอือฮึ ได้ อือฮึ
ทานใส่นมน่าจะอร่อยเพราะว่าแบบมันน่าจะนัวๆหน่อยอะไรเงี้ยครับ
อือฮึ เนาะใช่
อ่าอย่างตัวนี้ก็เป็นกาแฟที่โทนเบาก็อาจจะใกล้เคียงกันกับการเป็นแบบผลไม้เหมือนกันอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยเหมือนกับเราก็จะได้แบบรู้จักกาแฟมากขึ้นโดยที่เราไม่เรียกว่าเราใช้
อือฮึ อือฮึ
sensory ของเราในการเชื่อมโยงว่าเออรสชาติกาแฟตัวเนี้ยมันมี taste note อะไรแล้วมันกับ
อืม
remind ได้แบบเหมือนกับว่าแหล่งปลูกว่าเขาเป็นยังไงอย่างดูกายภาพเมล็ดเนี่ยก็ก็จะเห็นได้ประมาณหนึ่ง process ของกาแฟได้ประมาณหนึ่งอันนี้จะลึกเกินไปนะครับ
อือฮึ ค่ะ อืม อ๋อโอเคแล้วอย่างนี้เมล็ดพวกเนี้ยสมมุติเราซื้อซื้อที่เป็นเมล็ดกลับไปอะ
ครับ ครับ
เวลาเก็บอะก็คือเก็บในถุงฟอยล์ของเขา
ครับ
แล้วเข้าภาชนะปิดสนิท
ครับ
แล้วก็เก็บอุณหภูมิห้องป่ะคะ
เก็บอุณหภูมิห้องได้ครับ
ไม่เข้าตู้เย็นเข้าไหมคะโอเค
ไม่ต้องเข้าตู้เย็นครับเข้าตู้เย็นเนี่ยปัญหาของการเข้าตู้เย็นก็คือว่ามันจะดูดกลิ่นอื่นๆในตู้เย็นออกมาด้วย
อ๋อ
ถ้าเราตู้เย็นเรามีแบบแบบ หลายสิ่งหลายอย่างในตู้เย็นมันก็จะแบบกลิ่นอาจจะเข้ามา
อืม อ๋อ
ในกาแฟได้ อีกอย่างนึงก็คือถ้าดีสุดก็เข้า freeze ไปเลยครับผม
อ๋อ
อ่าแต่ freeze นี่คือต้องเก็บยาวนะครับ
ค่ะ
ไม่ไม่ใช่แบบมาใช้ทุกวันนะเข้าทุกออกก็ก็ไม่รอด
เอาเข้าเอาออกใช่ใช่ โอเค วันนี้ยังไงขอบคุณมากเลยค่ะเป็นการแบบ cupping ครั้งแรกในชีวิตเลยนะคะซึ่งสนุกมากเลยนะ
ครับ ครับผมยินดีครับ ครับ ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยที่ร้านทำเวิร์กช็อปอย่างนี้สิคะ
โอเค
สนุกดี
ก็ทำทำบ้างครับทำบ้างครับครับ
ทำไหมอ่ะ อ๋อ ยังไงขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับ
และใครนะคะที่สนใจรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องกาแฟต่างๆนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ ที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรติดต่อของทางร้านเอาไว้ในในรายละเอียดด้านล่างคลิปนี้นะคะ แล้วก็ใครที่ชอบสาระดีๆแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่อง Fooded ด้วยนะจ๊ะ